มันพังง่ายขนาดนั้นอ่ะ สวย จีไปพี่หาจีไป รถกูเนี่ยเบรกก็ไม่มี
จีแล้ว
เดี๋ยวดูดักจะนั่น
จีแล้ว
อุ้ยตายปะน่ะ
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วลง
2 1 2 1 2 1 2 1ไป2 1ไป ตายปะสวย
ไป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 
โอ้พังเลยนี่หว่า เฮ้ยพี่หัดเอาผมด้วยพี่
เธอเขาต้องกินข้าว
ไม่มีเหรอ
ไม่มี เราว่าเรื่องโรงพยาบาลให้เขาแบบอยู่บ้างก็ไม่เป็นไรนะ แบบ ให้เขา regroup อะไรสักหน่อยอ่ะเราว่า
เอาไปพูดสิพูดดิ
ผมเทข้าวให้เขาละเดี๋ยวเขามาเนี่ย
เมื่อกี้ขาดเมฆกับใจฟูครับยังอยู่ในโรงพยาบาลครับ
ตอนนี้10 คันน่ะ20 คน
หนนมีกล่องซ่อมมะเอากล่องซ่อมมาพี่หน่อย หล่ำไฟนี้เขาจะไม่เอารถว่ะ
ไม่เป็นไรพี่
เขาจะใส่แล้วเนี่ย แต่เขายังไม่ได้ไปเอารถสักไฟเลยนะเท่าที่พี่เห็น
ไทยเอสพวกคุณเคียวสวย
เก่งเก่งเก่งร้องได้เก่งเก่ง
เนี่ยเดี๋ยวเขาจะวิ่งแล้วเขาออกขวาแล้ว เขาจะใส่เลยว่ะ
งั้นรอเขาไปที่พาวก็ได้ครับรอให้เขาพาวสักครั้งหนึ่งก็ได้ครับ สักครั้ง
ไม่เขาไม่พาวนี่คือเขาเมื่อกี้บอกควักอาวุธแล้วเดินเลย
ไอ้ชี้เอาไงอ่ะ24 เอา9
รอก็ได้พี่รอเขาจะเดินไปไหนให้เขาเดินไปก่อนก็ได้
เขาไม่พาวอ่ะหลับ
ตามไปพี่ตามไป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 ดูเขานะไม่ลงนะ
เขาขึ้นตึกเนี่ยเขาขึ้นตึกลำ
เล่นคนเดียวเล่นคนเดียวพอเล่นคนเดียวพออย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะ
ไปไปไป
ไม่ต้องขึ้นไปไม่ต้องตามไม่ต้องตามไม่ต้องตาม
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ได้ไม่ทันแล้ว
ฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งนี้ไม่ใช่นี่
ฟุตบาทถึงฟุตบาทอ่ะ ถึงฟุตบาทอ่ะ
แต่แบบเราอยากให้เขาได้แบบไปเรียนอะไรเยอะๆนะเธอแบบไฟใหญ่แบบแรกตอนแรกๆอะสนุก
ว่าไงว่าไง
เพื่อนก่อนว่าเพื่อนตอนนี้ยังอยู่สองคนโรงพยาบาล
ขึ้นไปตึกไปหาเขาไหมครับ
มันจี้
รอ
จี้ไปหมดเลย
ขึ้นเลย โอ้ยสองคนยังอยู่ในโรงพยาบาล
เพื่อนเราใช่ไหมครับเพื่อนเราใช่ไหม
ใช่
รอก่อนก็ได้ครับ
เดี๋ยวไปดูให้เดี๋ยวไปดูให้
แต่ตรงนี้ไม่ที่โรงพยาบาลนะถ้าหมอมาไล่รถโดนปรับนะพี่20,000
เดี๋ยวเขาไม่รู้ว่ะเฮียผมไม่ได้
ออกจากตรงนี้ลำ
เอาเลยพี่เอาเลยครับสั่งเลยพี่โตไม่สั่งละ เอ้ยเหนืออย่าไปหาว่า ว่าไงพี่
ขยับขึ้นตึกให้หมดเลยเราต้องไปตบเขาลงมา
ได้ขยับขึ้นตึก
แล้วไล่ลงมา
ขยับขึ้นตึกพี่โตบอกแล้วครับขยับขึ้นตึก
ขยับขึ้นตึก
อ๋อเป็นผู้ตามที่ดีดีกว่าวะเฮีย คิดมากอ่ะไม่รู้ว่ะ
เอาขึ้นมาแล้วเอาขึ้นมาแล้ว เอาขึ้นมาแล้ว
มันก็เล่นในไฟมันก็คือการเล่นปะวะ รู้ว่ะ
เบ้ เบ้เบ้
รวมโอ้ยซ้ายขวา
อย่าโดนแทงคอ
เยอะจังเลย
อย่าโดนแทงคอจังเลยอะคะ
ไอ้ตู้นับหนึ่ง
เดี๋ยวผมจิกยางแตกเลยนะ
เฮ้ยไก่เหรอ
ใช่
พี่ไก่ผมเลี้ยงไว้ผมเลี้ยงไว้พี่
ใช่
หลับว่าไง
รอไม่รู้พี่ คนครบยังคนครบยังอ่ะ
ครบแล้ว
เราครบ
ไม่กู
มาลงไกลๆพี่มาลงไกลๆถ้าจะลงอ่ะ
ไปมารวม
เนี่ยลงตรงนี้พอลงเนี่ย รอเขาบีบมาเราเขาบีบมาเราขึ้นไปเราเสียหัวมาก
เราเสียหัว
ไม่ไก่ผม
ฝั่งนั้นเขาไม่ตามมาพี่
คืออย่างนี้นะมันมีวิธีเล่นอยู่นะก็คือลงตรงนั้นเลยเว้ยลงตรงที่มันไม่ใช่เนินอ่ะ
ไม่รู้ว่าจะเขาใจอนิเมะเราหรือเปล่าอ่ะ
ไม่
ใช่แต่คือมันต้องอย่างนั้นนะ เออนั่นแหละแต่ถ้าเกิดตรงเนี้ยเล่นไม่ได้งั้นก็อย่าเล่นดีกว่า
แต่เราต้องค่อยๆเดินพี่เห็นไอ้ซ้ายมือนี่ที่ทางขึ้นนี่ได้ปะเนี่ย
อ๋อ
ซ้ายมือเนี่ยไอ้บันไดราวเนี่ย
ซ้ายขวาปะล่ะ
แต่มันเป็นบันได
เรานั่งยองๆเดินไม่ได้หรอเขาบูทไม่ค่อยเป็นเยอะแล้ว
บันไดราวแต่ค่อยๆเดินนะ
เฮ้ย อย่าพูดอย่างนั้นนี่เขาน่าจะบูทเป็นอยู่หรอก
ประมาณ
ถ้าบูทเป็นเข้าหัวเลยนะ นั่งยองๆอ่ะ
ไม่รู้อ่ะแต่ถ้าบันไดเราอ่ะน่าปลอดภัยสุดแล้วก็ไปเล่นด้านบนอ่ะ
เอาไงเพื่อน
ลำ
มาลงเลยพี่ลงเลยลงเลย
ลง
ใครกำลังมาครับ
พี่ด้าพี่เอด้า
วันนี้ขออนุญาตโชว์ไม้สูตรนะครับไม้สูตร
อ๋อพี่เอด้าตามมาเลย ตามมาส่งไปแล้วส่งไปแล้ว
รอเฮ้ยอย่าแยกกันดิรอก่อนดิอย่า ยังไม่ไปยังไม่ไป
กูจะลองดูมันเดินได้ไหม
ยัง
ไม่น่าค่ะไหม
มันเดินได้มันเดินได้
ยังพี่ดานั้น
แต่เดินค่อยๆเดินอ่ะไม่ต้องรีบอ่ะมันตีเราไม่ได้แล้วเพราะว่าพื้นที่มันสูงอ่ะ
หล่ำเราอันนี้เราคนพอๆเขาบอกว่า
น่าจะพอๆพี่
พอๆเลยก็ได้พอๆเลย
ใช่พอๆเลยพอๆเลยเพราะว่า
ถ้ามึงเอาไงอ่ะถ้ามึงตัวเต็งมาละตัวเต็งมาละหัวแดง
มาแล้ว
ไม่มันมีสองอย่างฟังนะแบ่ง5คันไปฝั่งนู้นอีก5คันไปฝั่งนี้
มันก็จะแยกกันนะพี่ถ้าเขาโถไปทีละฝั่งอ่ะ
ใช่แต่ถ้าเราไปเนี่ยปลอดภัยสุดนะครับ
เนี่ยไปเลยเนี่ยเข้าพร้อมกันไปเลยเนี่ย อุ้มเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มอ่ะไปเป็นกลุ่มอ่ะไปเป็นกลุ่มอ่ะเข้าไปเข้าไปเข้าไปขวาเข้าไปขวาไปขวาไปขวาขวาขวา
ดันเขาลงเนินไปดันเขาลงเนินไป
ไปอีกสองมาช่วยเพื่อนเหรอ ไม่ช่วยเพื่อนเหรอ อย่าปล่อยเพื่อนเหงาอย่าปล่อยเพื่อนเหงาชุบเพื่อน
ใจเย็น
ถนนแทงไปถนนแทงมา เฮ้ยยุบหน่อยยุบหน่อยเออสวยสวย เฮ้ยตำรวจมาเอ้าตำรวจรู้ได้ไงอ่ะ ตำรวจมาโคตรไว
ก่อนเพื่อนก่อนนะเพื่อนก่อน
เฮ้ยดูเพื่อนดิดูเพื่อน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 หน่อยดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อย
มีโคบาค่ะ
ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อยทุกคนดูเพื่อนหน่อยครับดูเพื่อนหน่อย ดูเพื่อนหน่อยดูเพื่อนหน่อย
เก็บแล้วครับเก็บแล้วครับเก็บแล้วครับ
เก็บอาวุธด้วยครับ
อาวุธทั้งหมดนะ
เก็บแล้วครับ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 
คนตำรวจอุ้มไปดิครับเขาตายอ่ะอุ้มไปสิคนตำรวจ
ทำไมครับเนี่ย
คนตำรวจอุ้มไปสิเขาตายอ่ะ เฮ้ยตำรวจอุ้มไปสิเขาตายเขาตายเยอะเลยคนตำรวจอุ้มไป คนตำรวจอุ้มหน่อยนะเขาตายเยอะเลย
เพื่อนหายอ่ะ เอาศพเพื่อนหายแป๊บนึงนะคุณตำรวจศพเพื่อนมันหาย
ตำรวจคุณตำรวจ
คุณตำรวจครับ
ตำรวจครับ
ตำรวจไล่กูสุดซะด้วย ไอ้เหี้ยไม่เหนื่อยเหรอวะน้องโอ้ย เฮีย คุณกลายเป็นตัวหลุดซะงั้น ดี โคตรดี ในไฟไม่จับเขาอุ้มกันไปแล้วน่ะเป็นร้อยคนน่ะไม่ไปดูอ่ะ ไอ้เหี้ยเหนือก็โดน
เย็นเจี๊ยบ มันเย็นเลยเหรอเย้ เฮ้ยใครบ้าครับฝั่งเนี้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ย
กูครับ
ไม่ทันมองเห็นเลยใครอ่ะ พี่ผมยังไม่ทำอะไรเลยนะตาแบบเห็นเลยว่าผมแบบ
เหนือนะ
ดีนะจริงๆผมเป็นหัว
เหนือ
ไม่ลงไปเล่นเองนะ
ไอ้เหนือ
เฮ้ยเหนืออยู่กับพี่ปะเนี่ย
อยู่พี่อยู่
ไอ้เหนือไอ้ผมไม่เห็นใครเลยครับ คุณตำรวจผมไม่เห็นใครครับ โอ้ยคุณตำรวจครับผมไม่เห็นใครครับ นี่ก็กินถั่วเอาไว้ถั่วก็ติดคออีก
ไม่เห็นตัวอันนี้แล้วกัน อันเจลไหมเหนือ
คุณตำรวจครับผมไม่เห็นใครเลยครับ คุณตำรวจครับผมไม่เห็นใครเลยครับ
นั่นน่ะสิพี่ก็ไม่รู้แต่พี่ยึดละ
คุณตำรวจครับผมไม่เห็นใครครับ
ไม่ได้จริงเลยพี่ไม่ลงไปเล่นเอง
ไม่เนี่ย
ไอ้เหนือไอ้เหนือไม่อันเจลนะไอ้เหนือ
ช้าเลยนะเมื่อกี้
ไอ้เหนือใส่ในคุกต่อใส่ในคุกต่อ
อ๋อไม่อันเจลพี่โทโบเอากลับเลยไม่อันเจล
โอเคโอเคโอเค
เอากลับมาเลย
คุณตำรวจครับผมไม่เห็นใครอีกแล้วครับ
กูเพิ่งเห็นมึงเหมือนกันเมื่อกี้
ใช่ใช่
พี่ดูมาดิน่ะ
หนุ่ยไปทำข้างนอกก็ได้หนุ่ย
มันบั๊กพี่โทโบมันแบบคนมันเยอะมั้ง section ไม่พอมั้งพี่
ใช่ทุกคนอยู่นิ่งๆกัน
ของจริงของจริงไม่เหนือของจริงครับ
คำถามเลยอันเจียวไหม
ไม่อ่านครับไม่อ่าน
เข้าคุกนะ
ครับ ขออนุญาตนัว
เอ๊ะไอ้น้าอ่อน น้อง อย่าต่อยไอ้ลำเรื่องมึงเต็มปะต่อยทำเหี้ยอะไรไอ้ควายนี่ เรื่องมึงเต็มไหม ถามไม่ตอบอีกไอ้สัตว์นี่ ไม่เขาโดนจับอยู่เขาจะเดี๋ยวเข้ามาปุ๊บมึงแทงกันนะเพื่อนปั๊มมึงปั๊มยาอันหนึ่งเลยกูปั๊มยาไปแล้วอันหนึ่ง เขาลงมาปุ๊บมึงเอาเลยนะ
ไอ้เหนือกูไม่แทง เลยคม
เอ๊ะ ไม่นั่งรอไก่มาเลยอ่ะ แม่งกุ๊ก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 รอกุ๊กกุ๊กมาเลย
เดี๋ยวถามดิฟกับลิฟแทงตำรวจ
ได้เหรอพี่ลิฟแทงตำรวจเหรอ
เธอ ถ้าสมมติว่าเธอโดนจับเธอก็บอกไปว่าในไฟนะ มันดูไม่ครบเข้าใจปะ
ไม่เขาจำไม่ได้หรอกเพราะว่ามันนัวกันในตึกก็ไม่เป็นไรหรอก
บอกไป
นี่น่าอ่อนชื่ออะไรครับเนี่ย
ไปแล้วครับ
โอเคครับ
อันนี้อยู่แก๊งไหนครับเนี่ย
คอยหมันครับ
น่าอ่อนมาถูกที่ด้วย
ไอ้เดี๋ยวกูเอง
เฮ้ย โดนแบบเฮ้ยเอ้าตายเลยเหรอ
ตายเลยดิ
เขาไม่ปั๊มยานี่หรอ
เขาบอกถูกแก๊งซะด้วย
ดูแก๊งซะด้วยเนี่ยหน้าอ่อน ไม่รู้ไหมในแดนนี้ใครคุ้มหน้าอ่อน
ไอเนี่ยโดดดิโดดหน่อยโดดหน่อย
อ่ะลำอ่ะ
อันนี้ก็รู้นะครับว่าใครเด็กเดินนะครับ
เพราะอ่ะไอ้เหี้ยลำเดี๋ยวกูต่อย
ดูนะครับว่าใครเด็กเดินอ่ะผมแค่พูดแค่นี้ก็ตามฟังตามผม
บอกแล้วแม่แล้วพี่เจอนี่เดี๋ยวช้างกูอยู่ไหนอ่ะพี่รู้จักไหม ต้มยำกุ้งอ่ะพี่เคยดูไหมแค่นั้นแหละ ช้างกูอยู่ไหน
ขออนุญาตนะครับอันนี้ต้องกด G หรือเปล่า
กดไปเลยกดก็ได้
ครับเดี๋ยวยังไงก็ต้องออก
ไม่ต้องก็ได้ครับเหลือกี่นาทีครับเหลือกี่นาที
รอพี่
20
ตามเวลา
กว่าครับ
กดก็ได้นะครับถ้า20กว่า
โดนสุ่มเสี่ยงครับ
อ๋อนั่นกดครับต้องกดครับพี่ถ้าสุ่มเสี่ยงกดครับ อ๋อแสดงว่าเราอ่อนทุกคนโดนสุ่มเสี่ยงในนั้นหมดเลยดิ
ไม่ก็กูพี่เขาไปตึกไปปูนอ่ะ
ใครอุ้มไป
กูเอง
เออ เราลงมาปุ๊บตายทันที แล้วมันลงมาปุ๊บมึงถามกันเลยนะมึงเก็บวุ้ก่อนเพื่อนเดี๋ยวเขาแบบว่าหาว่าเราแบบอันนี้ อยากเก็บเดี๋ยวดู
มึงเด็กเดินอ่ะมึงเก็บอาวุธไปเลยมึงเด็กเดินอ่ะ กูหัวเรือกูต้องถือไว้อยู่แล้ว
ท่าเลยมึงรอดูเลย
กูหัวเรือกูต้องถืออยู่แล้วมึงอะเด็กเดิน
ลองไอ้เหี้ยสภาพตัวมึงเนี่ยนะหัวเรือ ไอ้เหี้ย ว่ามาแน่รอดูเลย ไม่แล้วตอนนั้นนั่งปิดกล่องอยู่แถวๆนี้ด้วยเดี๋ยวเพื่อน
ที่มึงร้องไห้ขออ้อนวอนเขาอะนะ
เนี่ยกูนั่งยออยู่นะ
แล้วไอ้จันที่มึงร้องไห้ปะแล้วขี้แตก
ไม่ใช่ไม่มีเพื่อนเราไม่เคยร้องอยู่แล้วของพวกเนี้ย นี่เลยตอนวันนั้นกูนั่งดูที่สนามบอลอ่ะนั่งดูไอ้พวกหน้าอ่อนเขาเล่นกันอ่ะนี่เลย ไม่รอหน้าอ่อนเข้ามา
อ๋อไอ้ที่มึงแบบกราบตีนเขาใช่ไหมให้เขาไม่กระทืบ
ไม่ใช่เพื่อนไม่ใช่
ใช่เหรอวะจำผิดเหรอ
ไม่ใช่จำผิดแต่ว่าไอ้
อ๋อนั้นไม่อันนั้นไอ้ดอนปากเหี้ยไอ้นั้นจำได้
ไม่ใช่ไอ้เหี้ยแมนปากเร็วก็ไอ้เหี้ยแมนปากหมานั่นแหละ
จำได้แล้วคนนั้นอ่ะที่มันเด็กเดินอ่ะ
ไอ้เหี้ยแมนนั่นอ่ะไม่หนีวันนั้นอ่ะโดนกูปิดกล่องอะดิวันนั้นอ่ะไอ้เหี้ยวิ่งหนีเลยอ่ะบ้านนอนบ้านโถมเลยดิ
วันนั้นมันวันนั้นน่ะมันเอาสบู่ไปตกใส่เขาไอ้เหี้ยเขาจะกระทืบ
ไม่ตกคอยหน้าอ่อนเก็บให้ไงวันนั้นอ่ะ
ใช่เหรอไอ้ดอนปากเหี้ยนะ
แล้วให้หน้าอ่อนไอ้เหี้ยแมนปากหมาวันนั้นจะโดนตุ๋ยในห้องน้ำมาดิดีนะพี่ดอนเขาไปช่วยอ่ะจำได้ไหมล่ะ
อ๋อพี่ดอนที่เพิ่งโดนเสร็จอ่ะนะใช่ปะ
ไม่ใช่พี่ดอนไอ้นี่ไงหัวเรือไงที่เขาอาบน้ำอยู่อ่ะที่เขาจะไปช่วยมึง
อ๋อขี้ข้าเขาอ่ะนะ
ไม่ใช่ขี้ข้าพ่อมึงสิขี้ข้า
เอามึงเป็นพี่ดอนเหรอมึงร้อนตัวแทนเขาจังอ่ะ
ไม่บอกเขาเขาดูแลดี บ้านนั้นเขาดูแลดี
เขาชอบน้อง น้อง เวลาน้องมาเขาก็จับอย่างเดียวอ่ะ จับไปห้องเขาอย่างเดียวอ่ะ
ไม่จับเขารักเดียวใจเดียวแล้วจำได้ ไอ้เหมือนไอ้เหี้ยแมนนี่ตั้งแต่มีโทรศัพท์นี่เจ้าชู้ไม่หยุดเลยนะมึงรู้ป่ะ แบบมีโทรศัพท์ข้างในอ่ะตอนนั้นอ่ะจำได้เลย
เปล่า
ไม่คุยคุยสาวเปิดแบบให้ดูอ่ะหนังสาวเต็มอ่ะแบบ เปิดไปก็เจอนั่นไงไอ้เหี้ย
ผมเกมพี่ผมเกมพี่ผมเกม
ไม่มึงอันเจลยัง
ยังครับยัง
อันเจลเลย
แม่ผมดักเขาข้างในเหรอ เอ้าใครโทรมาวะ
นั่นไง แล้วลงพี่ลิฟแทงตำรวจโดนจับไหมเนี่ย
ไม่น่าโดนมั้ง
เหี้ยแทงตำรวจครั้งหน้าตำรวจแค้นเด้อ
โทษ
เฮ้ยถีบจะมี
โทษ
ที่สัตว์นรก เฮ้ยอาฮะ ใครมา เฮีย โดนพ่อเข้ามา
ฮัลโหลพี่โตครับ ครับ
เกือบแล้วไง
เพราะว่าสุดท้ายมึง
เหี้ยเกือบได้ไง
ข้างในอ่ะเราก็ไม่ได้ไฟ
มาดิเพื่อน
มึงออกมาแล้วกำลังเราเพิ่มแล้วเราเข้าไปไฟเขาข้างนอกมันไม่ง่ายกว่า
ได้พี่ได้งั้นอันเจลเดี๋ยวผมบอกตำรวจข้างในให้
อันเจลมาเลย
ได้ครับได้ คุณตำรวจครับอันเจลหน่อยครับ
อันเจลได้ครับข้างหน้าใครมาอันเจลจะได้บอกให้เขารับบัตรถูกคน
ผมเนี่ยครับผมอันเจลเองอันเจลตัวผมเองครับ
อันเจลทั้ง
สองใบครับใช่ครับ
ผมคนเดียวครับ
ไม่สองใบครับ
ผมคนเดียวครับ
ดึงไปเลย
ใบเดียวหรือสองใบครับ
สองครับดึงไปเลย
สองครับสอง รักเพื่อนอยู่แล้วครับไม่ไปเพื่อนเหงา
ก็เลยครับ โอ้ เป็นเจตตี้
เฮ้ยสองหลุดเลยไหมเอาเลยไหม
เฮ้ยเหนือหนีเหนือหนี ไอเหนือออยให้เขาดิ อะไรวะ
เดี๋ยวมึงแบบ โอ้แป๊บนึงนะมึงต้องแยกกูแป๊บนึงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
อะตรงว้าว้าแบบเหมือนแบบว่าเป็น ABC เหมือน session ไม่ตรงกันอ่ะภาพไม่เหมือนกันอ่ะ
ทำไมต้องบูลลี่อ่ะ
จริงๆกูไม่เดี๋ยวมึงกระตุกอ่ะ เอางี้เดี๋ยวมึงแยกกูก่อน ไปขวาไปซ้าย
แล้วแต่ถ้าจะทิ้งก็เอาเลย
มึงต้องไปขวากูไปซ้ายก่อนมึงต้องแบบว่าห่างกันก่อนนะ
จะโดนปะเนี่ย จะโดนยำตีนปะเนี่ย ก็รอปล่อยคนไป แต่ผมว่าให้เขา reset ก่อนดีปะ มันจะได้รับ fight แบบจ่าๆไปเลยอ่ะ ใช่ปะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าถ้าเก็บตัวหลุดตำรวจเอ๊ะเขาจะนับกันยังไงอ่ะ ถูกไหม เฮ้ยไปไหนไปไหนรอด้วยรอด้วยที่เดิมเพื่อนที่เดิม
เอ้ยเอ้ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไม่เป็นเฮ้ you stop please เอ๊ะ
เอ้ยเนี่ยมีละ ตำรวจ KS มาละ
แล้วรถอยู่ไหน
ไม่เป็นไรเอารถเธอก่อนก็ได้
เอาไม่ก็เอารถมาเลย
เอาเพื่อนไปไหนแล้วอ่ะ
เอารวมทองรอ
บนตึกบนตึก ไม่พาวเลยเหรอ
เอา หายทางขึ้นอยู่
เฮ้ยใจเอ๋ เอาเขาไม่เล่นเราอ่ะ
อ๋อเขาขอเวลาถึง3 ทุ่ม
ต้องรอ
ต้องรอนะ
โอเค ไอ้เหี้ยเหนือ
ไอ้เหี้ยแม่
ไอ้เหี้ยเหนือ
PP motherfucker.